เตรียมตัวอาบน้ำนะคะ เร็วเลยนะ เมื่อกี้หิมะมันตกอยู่นะ เมื่อกี้นะหิมะมันตกอยู่นะ แต่ตอนนี้หิมะมันไม่ตกแล้วเมื่อกี้ตกอยู่หิมะเนี่ย ตอนนี้ไม่ตกแล้วหิมะ มันไกลเกินนะมันไม่มีตรงนี้มันลื่นตรงเนี้ย มันไม่สามารถเอากล้องมาตั้งได้ โอ้น้ำก็ โอ้ยน้ำเย็นนะนี่น้ำร้อน โอ้โห ดูน้ำอาบถังเดียวอาบสามขันแล้วจบเลยค่ะมาเลยมาเลย ได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้า อย่าพูดพร่ำทำเพลงมาก โอ้ยเนาะ โอเค เรารีบอาบแล้วนะที่จะเข้าไปละ <laughs> ถูสบู่เอาล้างหน้าก่อน ล้างหน้าล้างหน้า ล้างหน้าอาบน้ำหน้าหนาวสาดไปทางนู้นแล้วก็สาดไปทางนี้ ตอนนี้อุณหภูมิไม่ค่อยเยอะนะ อุณหภูมิมัน น้ำมาเย็นแท้ ไหนนะโอ้มันเย็นเร็วเนาะ มาดูเกล็ดน้ำแข็งก่อนดีไหม บอกแล้วก็ได้มาดูเกล็ดน้ำแข็งก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะอาบ มันจะได้บรรยากาศมากๆเลยมาเบิ่งน้ำทางนี้จบเลยนะทางนี้นะคะ จบเลยดูว่าเกล็ดจนสวยไหม เกล็ดน้ำแข็งดู ดูเกล็ดน้ำแข็ง มันจะเป็นอย่างนั้นดู <laughs> เขาจะกี่บอกกันเบอร์ยังโอเคเราจะไม่พูดพร่ำเยอะเพราะว่ามัน จะหนาวไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนี้มันไม่ค่อยหนาวเนี่ยแต่ว่าถ้าเล่นไปเล่นมามันจะหนาว เพราะว่าตอนนี้หิมะเมื่อกี้ก็หวังว่าจะให้มันแบบว่า จะมาอาบตอนที่แบบว่ามันเย็นเย็นมันหิมะตกมันก็ดันไม่ตก ใช่ไหมล่ะ ก็แบบว่าตอนนี้หิมะ ตก เพราะว่าเราอาบสามขันหรือว่าอาบถังนี่แหละหนึ่งถังพอ เดี๋ยวก็เอาแต่ที่ลับๆที่สำคัญก็แล้วกัน ประหยัดไฟเนาะ ประหยัดน้ำประหยัดไฟก็ว่ากันไป หันหน้าไปทางคนไม่มีใครเห็น หลับตาหลับหูหลับตาอาบแล้วก็จบ โอ้ย สิ้นก็หลุดโอ้ยเนาะ สิ้นแบบไม่นั่นนะ อาบเร็วๆแล้วจะเข้าไปนะ อาบน้ำจะมาเด้ออาบน้ำ <laughs> อาบน้ำหน้าหนาวเลย จะว่าสาวพลไม่อาบน้ำใครจะไปรู้ได้ไปดูเหรอไปอยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วเขาก็อาบน้ำแต่เขาก็ อาจจะแบบว่า ไม่ได้ถ่ายเหมือนแม่โชคนี่แม่โชค อาบน้ำโชว์นี่สาวพรมาดูแม่โชคอาบน้ำนี่ ไม่ต้องอาบเยอะหรอกมันหนาว สาดๆเข้าไปนี่ จุดลี้ลับ โอเค แค่นั้นแหละ แล้วก็ซาวๆ ไปซาวมา เอาสาดไปทางนี้ที สาดไปทางนั้นที โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ สวัสดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พอก่อน จะไปเปลี่ยนผ้า ว่าเปลี่ยนผ้าก่อน อยากจะถ่ายรูป เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ่อนก่อนแม่ โอเคค่ะ สวัสดีนะ อาบน้ำหลังเลิกงานนะ ไปไซต์แรงงานมาไม่อาบน้ำ ประหยัดไฟนี่ ประหยัดไฟฟ้า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย มาโชว์ความเซ็กซี่อีกแล้ว อาบน้ำที่นอร์เวย์ หากว่าเธอเดินผ่านเข้ามาตรงนี้ มาดูแม่โชคอาบน้ำ อากาศก็ไม่ได้ติดลบมากนะ ติดลบหน่อยๆนี่แหละค่ะ โอ้ ตอนนี้ขนาดผ้าถุงเอาลงนี่เย็นแล้วนี่ โอเค อยากจะถ่ายรูป สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ ขอถ่ายรูปก่อน <laughs> ก่อนที่จะแข็ง